Teacher will record video. Okay. Good morning, everybody. Now we are going to review Unit 2. This unit name is I Always Help Monks at the Temple. I always help monks at the temple. And tomorrow we will have test 2. Okay. พรุ่งนี้เราจะมีสอบนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทที่ 2 กันนะคะ โอเค You can open your book Follow Me on page 15 เปิดหนังสือตามคุณครูไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าในจอมันมองไม่ชัดเนาะ เราเรียนจากโทรศัพท์ เปิดตามไปด้วยนะคะ โอเค Now let's review together. Everybody open microphone and read together. เปิดไมค์นะคะ แล้วก็อ่านไปพร้อมกันนะคะ หัวข้อนี้ก็คือ activities ใช่ไหมคะ มีกับทำกับใครบ้างนะคะ With whom? With family แล้วก็ for others ใช่ไหมคะ ทำกับครอบครัวแล้วก็ทำกับคนอื่นๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเริ่มตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ เด็กๆ อ่านพร้อมกันค่ะ
Do origami. Do gardening.
Gardening.
Help librarian.
Go camping.
Have a
Have a picnic.
picnic. Help
Help
โอเค When do you want to ask somebody do activity? You can ask this. โอเค ถ้าเด็กๆอยากจะถามว่าผู้คนคนนั้นน่ะทำกิจกรรมอะไรนะคะ เราจะใช้คำถามนี้นะคะ เช่น What do you do on weekends? Weekends หมายความว่าอะไรนะคะเด็กๆ เสาร์อะไร วันหยุดสุดสัปดาห์ก็คือเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คือเสาร์อาทิตย์เธอทำอะไร เราจะใช้คำถามด้วยการถามว่า What do you do on weekends? นะคะ แล้วเวลาเราจะตอบนะคะ เราก็จะใช้ adverb of frequency มาวางไว้ข้างหน้าคำกริยานะคะ อย่างในหน้านี้ที่เราเห็นเนาะ เขาจะเอาคำว่า always ไว้ข้างหน้า help help เนี่ยเป็นคำกริยานะคะ ก็จะเป็น I always help monks at the temple นะคะ ปกติฉันจะช่วยพระอยู่ที่วัดนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปเราจะทบทวนอันต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดไปได้เลยนะคะ หน้าที่ 21 นะคะ 21st ก่อนที่จะเปิดไปหน้าเด็กๆเปิดหน้าที่ 21 รอเลยนะ แต่ตอนนี้ดูที่จอของคุณครูนะคะ นี่ก็คือที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ หน้าที่ 17 นี้ voluntary work นะคะ voluntary work เด็กๆอย่าลืมอ่านนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคุณครูเนาะ แล้วก็อ่านตามคุณครูไปด้วยนะคะ โอเค People do voluntary work because they want to. They do not get money. Mark's family always does voluntary work. His dad always goes to the temple to help monk on Sunday. His mom usually teaches English to children on Fridays. Mark sometimes goes to library. He helps the librarian after school. They enjoy doing voluntary work. It makes them happy and proud of themselves. How about you? Do you ever do voluntary work? Yes or no? Okay. Now, boys and girls, open microphone please and read this passage together. อ่านบทความนี้พร้อมกันค่ะ
People do
People do
because
because
they do not
not
get money.
Get money. My family always does volunteer work.
His dad always
goes to the temple
help
monks on Sunday.
Sunday.
His mom
His mom usually
usually
teaches English
English to children on Friday.
children
Mark
Mark
the
the
library. He helped the
help the librarian
after school.
after
They
enjoy doing
volunteer work.
It makes them happy
happy and proud of themselves. How about you?
About
Do you do volunteer work?
โอเค very good, thank you. ก็ใครที่อ่านนะคะ ก็ได้ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่อ่านเลยก็ลองอ่านดูนะคะ ตัวเองจะได้ทำนักเรียนจะได้อ่านได้นะคะ ก็ต่อไปนะคะคำถามเหล่านี้ก็ทำหมดแล้วนะคะทีนี้เด็กๆลองถามดูนะคะ เด็กผู้หญิงลองถามเด็กผู้ชายดูนะคะ เด็กผู้หญิงจะเป็น A เด็กผู้ชายเป็น B นะคะ <coughs> ลองถามโดยใช้ประโยคเหล่านี้ดูนะคะ โอเค Let's start.
What do you do on weekend?
Do N
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายเปิดไมค์ตอบ I อะไรคะ
I
ผู้ชาย ผู้ชายอยู่ไหนเอ่ย บัญชาธีรธรรม รัตนบดินทร์ ก้าวหน้า I อะไรคะ
I do
Gardening.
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 โอเค thank you ต่อไปผู้หญิงถามต่อค่ะ
How often do you
How do you gardening?
ผู้ชายตอบว่า I อะไรคะ
I
Always
I always
do it.
Do it.
I always do it.
I always do it.
โอเค บัญชา very good เนี่ย บัญชาก็ลองฝึกพูดฝึกทำดูแล้วเดี๋ยววันหลังเราก็จำได้ว่าคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ โอเค ทบทวน adverb of frequency อีกรอบหนึ่งนะคะ adverb of frequency คือคำกริยาวิเศษหรือคำขยายกริยานั่นเองนะคะ ที่ต้องมาวางไว้ข้างหน้ากริยา เพราะว่าเราจะเอามาขยายมันนั่นเองนะคะ ว่าทำกิจกรรมนั้นๆ บ่อยแค่ไหนบ่อยอย่างไรนะคะคำ adverb นะคะ ก็มีดังนี้นะคะ ก็ท่านทำ100%เลย เราก็จะใช้ว่า always 80% ก็ usually 50% sometimes 10% seldom แล้วก็ไม่เคยทำเลย เราก็จะใช้คำว่า never นะคะ ทีนี้มาอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ always
Always.
Always.
Usually.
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 Sometimes.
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 Seldom.
Seldom.
Never.
Never.
โอเค แล้วทีนี้เวลาเราจะขึ้นต้นประโยคคำถามว่าทำสิ่งนี้บ่อยแค่ไหนบ่อยอย่างไร เราใช้คำว่าอะไรนะคะ
How often?
How often.
โอเค very good นะคะ ดีมากเด็กๆ ต่อไปเราจะไปที่หน้าที่ 21 กันเลยนะคะ โอเค หน้า 21 นี้เป็นเสียง phonics เสียงอะไรนะคะ ใครจำได้
เออ
เออ very good นะคะ เสียงเออนะคะ จะคล้ายๆเลข 3 เนาะ แล้วก็มีจุดนะคะ นี่คือเป็น phonics นะคะ ต่อไปเรามาทบทวนคำแรกกันเลยนะคะ ให้เด็กๆอ่านแล้วก็สะกดด้วยนะคะ Read and spell this word together. Okay, one, two, go.
Bird.
B
B
B
I R
I
I R
D Bird.
Bird.
ไปค่ะ
Girl.
G I R
I L R
L
คำต่อไป
First.
S
S I
I
R
R S
S
T
First. Bird.
G A
E R
R T
Bird.
D
Shirt.
S
S H I R
S I R T shirt.
T shirt.
Skirt.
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 S
S K I R
K I R T skirt.
Skirt.
โอเคนะคะ ทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งที่เราเรียนมาในบทนี้นะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูก็ค้างหน้าหนึ่งไว้นะคะ หน้าที่ 22 นะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ ก็เราจะมาทำกันเลยนะคะ Look, read and write นะคะ ให้มองแล้วก็ให้ทำด้วยนะคะ หน้าที่ 22 ค่ะ หน้าที่ 22 ข้อนี้นะคะ คนไหนที่ทำแล้วตอบคุณครูได้เลยนะคะ เราจะใช้ว่า I always อะไรคะ
Do gardening.
Do gardening.
โอเค very good.
ดูการ์
I always do gardening นะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เฉลยพร้อมกันเลย
I usually help mom.
Usually help mom.
เฉยๆเหรอคะ มีต่อไหมข้างหลัง help อยู่ที่ไหน
หิว
Help mom at the temple.
Thank you สุพิศรา โอเค I usually help monks at the temple. โอเค Next number 3 ใครยังไม่ทำเขียนตามไปด้วยนะคะ เขียนไปด้วยดูรูปภาพแล้วก็ทำเป็นการทบทวนนะคะ หน้า 22 I often help librarians in the library. I often help librarians in the library. คนไหนที่บอกว่าทำแล้ว ดูว่าตัวเองทำถูกไหมก็เช็คนะคะ ถ้าถูกก็เช็คถูกต้อง ถ้าไม่ถูกก็ลบแล้วก็เขียนใหม่นะคะ I often help librarians in the library นะคะ รัชชานนท์ รัชชานนท์ are you finished in this page? รัชชานนท์เสร็จหรือยังหน้านี้น่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มะขาม มะขาม ให้เขียนนะครับ หนูเสร็จแล้วเหรอ หน้า 22 ครับ พอเห็นมะขามนั่งอยู่เฉยๆ โอเค ต่อไปทีละทำปิดกล้องนะคะ เปิดด้วยนะคะ ข้อ 4 นะคะ I sometimes อะไรคะเด็กๆ
I sometimes have a picnic.
โอเค very good สุทินี I sometimes have a picnic. เอ็นดู เอ็นดู หนูเอากล้องลงด้วยนะ คุณครูจะได้เห็นหนูเขียนอะไรอยู่เนาะ กัญญาณัทโอเค very good ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ I never อะไรคะ กัญญาณัท
Do origami.
I never do origami โอเค I never do origami ต่อไปด้านล่างนะคะ เด็กๆ ลองถามครูซิเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนตอบนะคะ อ่านคำถามพร้อมกันค่ะ
How often do you go camping?
I usually go camping with my family อย่างนี้นะคะ ทีนี้ครูจะถามเด็กๆบ้างนะคะ How often do you do gardening? สุทินี How often do you do gardening?
I seldom do gardening with my family.
โอเค How often do you do origami? บุรโชติ How often do you do origami?
I
เคยทำไหมคะ Origami แปลว่าอะไร do origami แปลว่าพับอะไรคะ บุรโชติแปลว่าอะไร origami นะนั่งให้ตรงๆ นั่งให้เรียบร้อยสิ นั่งเรียนนะนั่งเรียนดีๆ do origami ใครจะช่วยบุรโชติคะแปลว่าอะไร
พับกระดาษเหรอครับ
พับกระดาษค่ะ
ถูกต้องบัญชา ครูถามว่าบุรโชติพับกระดาษบ่อยแค่ไหนใช่ไหม ถ้าบุรโชติบอกว่าผมไม่เคยพับเลยครับ ก็ต้องตอบว่าอะไรล่ะ เราเคยเรียนไปแล้วไม่เคยน่ะ I อะไรคะ
Never.
โอเค I never do origami แบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังสุ่มถามอยู่ คนไหนตอบ คนไหนก็จะได้คะแนนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมี งานให้นักเรียนทำนะคะ วันนี้ก็คือหน้า 23 แล้วก็หน้า 24 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาถามต่อนะ เมื่อกี้ถามแค่ไม่กี่คนอยู่นะคะ ถามยังไม่หมด ตอนนี้หน้าที่ 23 นะคะ ก็คือ word list ของเรานะคะ Say the words and write the meaning in Thai. Now everybody say the word together. This is noun, adjective, verb, phrasal verb and adverb. โอเค ทั้งหมดนี้เขาแบ่งชนิดของคำมาให้แล้วนะคะ ก็คือ noun ก็คือคำนาม adjective ก็คือคำคุณศัพท์ verb คำกริยา phrasal verb ก็คือคำกริยาที่เป็นวลีนะคะ ต่อไป adverb ก็คือคำกริยาวิเศษเนาะ โอเค ทีนี้เด็กๆมาอ่านตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ ที่คุณครูชี้เนาะ โอเค let's read together. This word is
Librarian.
เปิดไมค์เลยค่ะ กัญญาณัท
Librarian.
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 โอเค คำต่อไปค่ะ
Monk.
Monk ต่อไป
Origami.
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 Temple.
Four.
Enjoy.
Enjoy.
Joy. Go.
Help.
Help.
Help. Proud of.
Ray.
Stray.
Stray.
Volunteer.
Volunteer.
Voluntary.
Voluntary.
ต่อไป adverb
Always.
Always.
always
Always.
Never.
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 Seldom.
Seldom. Sometimes.
Sometimes. Usually.
Usually.
โอเค หน้านี้เด็กๆก็จะรู้นะคะ word read ก็คือให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ลงไปใช่ไหมคะ แต่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยนะคะ อังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะ ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ที่ว่างๆนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ที่อยู่ในบทนี้แล้วก็ไม่ซ้ำกับข้างบนนะคะ อย่างเช่นที่เมื่อกี้เราทบทวนไปเนาะ คือเสียงเออ เออ โฟนิกที่เป็นเสียงเออใช่ไหมคะ คำว่า bird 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 แปลว่านกอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เขียนไปนะคะ โอเค ต่อไปอธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละคำที่เมื่อกี้แปลว่าอะไรนะคะ ทีนี้หน้า 24 นะคะ ตรงนี้เป็น self check เด็กๆจะต้องติ๊กเองนะคะ นักเรียนก็อ่านเนาะ อ่านระบุและเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมยามว่างได้นะคะ กิจกรรมยามว่างอย่างเช่นที่คุณครูถามไปเนาะ How do you do origami อย่างเงี้ยนะคะ How often do you help monk at the temple นะคะ พวกเหล่านี้ที่คุณครูถามไปนะ เด็กๆก็ ใครที่ตอบคุณครูได้ ตอนนั้นที่เราเคยทำกิจกรรมตรงนี้ในส่วนนี้ไปนะคะ ที่ถามไล่ถามทีละคนนะนักเรียนก็ติ๊กช่องที่เป็นหน้าคนยิ้มนะคะ I can ถ้ายังไม่ได้ก็ติ๊กช่องที่เป็น I can't นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ให้ติ๊กได้เลย ส่วนข้อ 6 เราจะมาติ๊กพรุ่งนี้หลังจากเราทำแบบทดสอบท้ายหน่วยเสร็จนะคะ โอเค ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆเขียน I like แล้วก็ I don't like นะคะ ให้เด็กๆเขียนว่าอันไหนที่ชอบในบทนี้นะคะ เขียน I like อันไหนที่ไม่ชอบก็เขียน I don't like นะคะ คนไหนที่เคยเข้ามาเรียนประจำสม่ำเสมอก็จะรู้ว่าบทที่ 1 เราเคยทำมาแล้วเนาะ บทที่ 2 ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันเลย ตรงไหน I like ก็คือตรงที่เราชอบ I don't like ก็คือตรงที่เราไม่ชอบนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ลงมือทำนะคะ เราจะกลับไปหน้าที่ 23 นะคะ โอเค อย่างเช่นตรงนี้คุณครูจะให้เนาะ proud of ใครจำได้ proud of แปลว่าอะไรเอ่ย
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ค่ะ
ภูมิใจนะคะ โอเค เราก็เขียนลงไปเลย Proud of is มีความภูมิใจนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆทำหน้า 23 แล้วก็ 24 นะคะ คนไหนที่เสร็จแล้วเป็นการเช็คชื่อแล้วก็ออกจากห้องไปด้วยนะคะ โอเค